สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักแฟนบอลชาวไทยทุกท่านด้วยกันในวันนี้ก็มาเจอกับติมพีรพลเหมือนเดิมนะครับกับผลงานเมื่อวานคู่ปารีสกับเชลซีเนี่ยเมื่อวานก็นะครับนะเป็นด้านของเชลซีนะครับนะที่เดี๋ยวเป็นแชมป์ไปนะครับในชิงแชมป์สโมสรโลกนะครับแล้วก็ผลงานเมื่อวานนะครับไม่ได้ดีขนาดนั้นแต่เชลซีเมื่อวานมาดีจริงนะครับไม่ว่าจะเป็นโคพาเมอร์หรือว่าจูเปโดนะครับที่เพิ่งมาใหม่เรียมนี้แหละก็เล่นดีนะเมื่อวานนะครับแล้วก็การจบของเขาถือว่า จบได้ดีนะครับแต่ยังทำประตูไม่ได้สำหรับด้านของเลียมดีลับนะครับอ่ะในส่วนในวันนี้นะครับมาแก้มือให้การเป็นด้านของมอนบี้วันนี้เจอด้านของซีริอุสวันนี้เล่นในทีมของซีริอุสก็จริงนะครับแต่มอนบี้วันนี้ต้องการสามคะแนนนะครับเพื่อที่จะรั้งอันดับที่หนึ่งของตารางนะครับส่วนฟอร์มการเล่นนะครับณช่วงนี้นะครับของ ซีริอุสนะครับในช่วงหลังนี้ก็มีสะดุดบ้างที่เจอโกเทนเบิร์กนะครับรวมไปถึงยัดกันมากับออสเตอร์นะครับที่เหลือสองเกมก่อนหน้านี้เนี่ยไปเบียดนะครับทางด้านของ เอ เค โซน่าและก็ เอ เค โซน่าทั้งสองเกมเลยนะครับส่วนในถิ่นเนี่ยก็มีสะดุดบ้างนะครับแล้วก็เบียดมาบ้างนะครับส่วนทีมผู้มาเยือนนะครับนะอย่างวันบี้นะครับที่อันดับที่หนึ่งของตารางถือว่าฤดูกาลนี้มาได้ดีจริงเนี่ยฟอร์มการเล่นไม่จะเป็นในเมืองหรือว่านอกเมืองเดี๋ยวฤดูกาลนี้ถือว่ามาได้ดีตลอดนะครับด้วยแรงจูงใจนะครับด้วยความพร้อมในวันนี้ทั้งสองทีมเนี่ยตัวผู้เล่นค่อนข้างที่จะพร้อมด้วยกันทั้งสองทีมอยู่แล้วนะครับเพราะอย่างนี้เนี่ยถ้าเรื่องของแรงจูงใจนะครับนะดูเรื่องเรื่องของสภาพทีมฟอร์มการเล่นในช่วงเวลานี้เนี่ยยังไงก็มอนบี้อยู่แล้วเพราะอย่างวันนี้ถ้าใจเลือกบอกเนี่ยให้มองไปยังด้านของมอนบี้ได้เลย แล้ววันนี้คู่นี้มีโอกาสที่จะมองที่ตึกใบหยกด้วยเนี่ยตึกใบหยกคืออะไรเนี่ยลองคอมเมนต์เข้ามาเดี๋ยวผมจะนะครับมาตอบคอมเมนต์ให้รายการสวัสดีก็ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน อ่าแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ